สวัสดีครับผมมายองคุงนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ทะเลสวนสนนั่นเองนะครับจังหวัดระยองและบรรยากาศตรงนี้นะครับสวยงามมากนะครับนี่มากับทีมงานนะครับ เดี๋ยวพาไปดูทีมงานนะครับนี่ นี่ก็เดี๋ยวพาไปดูทีมงานครับ นี่ครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อโอเล่นากาโตะครับ
ไม่ ชื่ออะไรนะ
โอเล่นากาโตะครับ
โอเล่นากระโตอันนั้นมันของเขา
อ๋อ อย่าหาทำ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อจู้ครับ
ชื่อจู
ครับ
นี่ครับมากับทีมงานครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ โอ้ ชื่ออะไร นี่ครับแล้วก็ ประธานบุรีรัมย์ดีเซลครับ ชื่ออะไรครับประธานชื่ออะไรครับ
ตุ้ยครับ
ตุ้ยเดี๋ยวให้หน่อยนะ คนนั้นก็บอกชื่อชื่อโอลี่คนนี้ก็บอกชื่อตุ้ย
ตุ้ยร้อยร้อยห้องครับ
ร้อยห้อง
ครับผม
ร้อยเมีย
ชื่อโอครับวันนี้มาตลาดสวนสนเออเออ
ตลาดตลาด ยี่ตลาด
หาดหาดสวนสนหาดสวนสน
ตลาด
เฮ้ยเฮ้ยโอ
ตลาดส่วนๆตลาดได้อะไรครับ
นี่มีความสุขมากๆเลย
ความสุข
สุขสนุกมากเลย
ความความสุข
นี่ว่าจะขึ้นต้นไม้ตรงนี้เล่นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะชูขึ้นต้นไม้นะ
อ๋อ
อืมตอนนี้ยังยังไม่เมาเราเมาก่อน
ครับ เราจะมี วันนี้มีทำอะไรกินบ้างครับ
เมนูวันนี้ก็มี หอยครับหอยเป็นเป็นของ
หอยเชอรี่
หอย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 จุ๊บครับหอยจุ๊บ
หอยจุ๊บ
อืม
นี่นะครับแล้วก็
หอยขม
วันนี้นะครับผมจะให้ดูคนดังครับ นี่ครับลุงพลครับลุงพล ป้าแตนไปไหนป้าแตน
แข็งมืดเลยปะ
ลุงพลครับ นี่ครับแล้วก็เสียยมครับ วันนี้ก็ได้รับสติ๊กเกอร์ใหม่เนาะ
มาติดไกลหน่อย
มาติดไกลหน่อย
มาปิดมาปิด
มาฉลองติดสติ๊กเกอร์ครับ
ฉลองสติ๊กเกอร์ใหม่ครับ
อากาศเดี๋ยวบวิน
เออ
นี่
อากาศบวินมันติดไม่ได้ครับ มันเดี๋ยวมันหลุด
นี่ เขาบอกว่า เขาบอกว่า สุขที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าทะเล
เอ้
ทะเลทะเลทอง
ย เอ้ย
ใช่ไหมใช่ไหมทะเล ทะเลทอง
เป็นแฟนมันแท้ครับแฟนตัวยงเลย
ไปบ่อยไหมครับ ไปบ่อยไหมครับ
พันสองอ่ะเสียพลอ่ะพันสอง
พันสอง
ระดับเสียพลพันสอง
พันสองไหวไหม
นี่มันหรอ
นี่นะครับแล้วก็มี
แต่ว่าอยู่นี่บ่รู้ว่า
นะครับวันนี้ก็ มีเมนูอะไรบ้างอันนี้อันนี้คืออะไรสยม
อันนี้ เอ้ยยังวะ
กุ้ง กุ้งครับกุ้ง
ข้างล่างสุดแล้ววะ
นี่ครับ แล้วก็จะมีทีมงานครับ ตำส้มตำ ส้มตำ ร้อยเม็ด นี่ครับ กับทีมงานครับ
เดี๋ยวรอเมนูอาหารก่อนนะ
ของเมนูครับนี่ครับทีมงานบุรีรัมย์ดีเซลครับ วันนี้เรามาสี่คัน สี่คันรถนะครับ พาทีมงานมาเที่ยวนะครับมาชมบรรยากาศสวยๆนะครับของหาดสวนสนนั่นเองนะครับ
โอ้โหตัวงามเหรอ
อืม บรรยากาศนะครับ ก็วันนี้ก็มี
หมอลำด้วยนะ
มาหลายชีวิตนะครับแล้วมีหมอลำด้วยนี่
เดี๋ยวมากินน้ำไอจีเลย
นี่ครับหมอลำ ไปแล้วครับ โอเคครับ
โชคดีนะคะ
นี่ครับมีหมอลำนะครับหมอลำเคลื่อนที่ เออ เออ หมอลำเคลื่อนที่
มาดูมาดูมาดูไอ้ ดูการทำคนทำนี่หน่อยอาหาร
ครับเดี๋ยวผมพามาดูวิธีการทำอาหารนะครับ
เอ้าไม่ ไม่ไม่ว่า จางจางมาแล้วมาฉลองผมได้มั้ย
อืมมาฉลองครับติดสติ๊กเกอร์ใหม่นะครับของทีมงานนี่ เดี๋ยวให้ดูครับนี่ number ครับหนึ่งสามสองศูนย์ นี่ครับงวดหน้าครับ นี่ครับนี่คันนี้ก็เพิ่งติดนะครับนี่ เอ้าทำไมมันเป็นเงี้ย
มันย่น
ย่น
มันเอาไว้นานไง
นี่ครับอีกคันก็ number นะครับสองสามหนึ่งนะครับ
สอบถามไอ้พวกนะแต่ละคนทำอะไรกัน
นี่ครับ อันนี้มันทำอะไรครับนี่
มาซื้อน้ำแข็งให้เขาครับ
ซื้อน้ำแข็ง
อืม
ครับเมื่อคืนนอนไหนครับเมื่อคืน
เมื่อคืนเอ่อ นอนข้างทะเล
ข้างทะเลทะเลทอง <laughs> นี่ครับแล้วก็มีเชฟนะครับมาไกลครับ
มาไกล
มาจากอะไรบุรีรัมย์
ดีครับเหมือนเดิม เชฟเดิม
ขึ้นเครื่องมานะครับ
อยู่บวินอยู่สวนอยู่อยู่บวินอยู่แกงก็เป็นเชฟเหมือนเดิม
เชฟเดิมอันนี้อันนี้ไปไปหามาเมื่อกี้ใช่ไหม
หามาหามาครับสดๆครับ
สดๆเลยครับกุ้งกุ้งจากกุ้งทะเลนะครับ
เลยครับไปช้อนมา
สดๆเลยครับ
ไปช้อนมา
นี่ครับอันนี้น่าจะพากันไปมุดเมื่อกี้ใช่ไหม โอ้ นี่ครับกุ้งทะเลครับ กุ้งทะเลก็ต้องกินที่ทะเล แล้วก็ส้มตำรสเด็ด รสชาติเป็นยังไงครับ
ดูคนชิมก็รู้
เปรี้ยวหวาน
น้ำมะนาวเปรี้ยว ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง ใส่ปลาร้าเพิ่มดีกว่าพี่
นะ
เมนูวันนี้ครับโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับใน โอกาสหน้านะครับ
โอกาสไหนยังอะไรยังไม่ได้น้ำเลย
อ่ะครับ อะ
วันวันวันมันแข่งกีฬาหมดเลยวัน ถ่ายเนี่ย
ถ่ายแล้ว
รูปรถหมดแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
แล้วก็ถ่ายที่ตำอ่ะตำตำ
นี่ครับ รถประธานนะครับบุรีรัมย์ดีเซลครับ number ครับศูนย์ศูนย์สองครับ รถแต่งนะครับ ไป เอาปิดท้ายก่อน ฝากฝากสมาชิก
ฝากสมาชิก
ใจก็ตามมา
มีใจก็ตามมานะครับ
มีใจก็ตามมาครับ
มีใจก็ตามมาถ้ามีเรามาก็ยังดีใจด้วย
ยังดีใจ
ดีใจ ตอนนี้
ถ้าเธอจากไปก็
เธอจากไปก็ไปขอนแก่นดีกว่า
สองหมื่น
<laughs> เอ้ย
มีสักสองหมื่นไหมครับ
สักสองหมื่นนะสองหมื่นห้าก็ได้
ขาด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 
คาดคาดเหรอ
ขาด
ก็
มามีอารมณ์
มาวันนี้มาพักผ่อนครับก็อยากให้สมาชิกตามมา
ตามมาครับ
ตามมา
ไปเรียกนี่ลง
มาเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับเราทำความรู้จักกันครับเพราะว่าวันนี้ประธานมาตรฐานก็มาประธานบุรีรัมย์ก็มาแล้วก็ประธาน
นี่ครับ ทานพล
ทาง ประธานทางร้อยห้องแล้วก็ร้อยเมียก็มา
ร้อยห้อง โอ้โอ้โหแต่ละคนนะครับไม่
นี่ครับเรามาเราไม่ต้องไปถึงเกาะเสม็ดครับนี่ครับเรามองแค่สิบบาทแล้วก็
เขาบอกว่าเกาะเกาะเสม็ดนี่อะไร
เกาะเสม็ดเสล็ดเสร็จทุกราย
เสลดทุกราย
เกาะเสม็ดเสร็จทุกราย
เสร็จ ทุกรายครับ
เสร็จอะไรครับ
เสียเงินขึ้นเรือทุกราย
เติมนะ
นี่นะครับวันนี้ก็มาหลายคนนะครับกับทีมงานนะครับบุรีรัมย์ดีเซล
ครับนี่ครับก็เสียฮอตเสียตุ้ยเสียยศนะครับอันนี้ติดติดถามสอบถามเรื่องเอได้ครับล้างองล้างเอครับสมาชิก
สีฮอตสีตุ้ย สียศ นี่ครับ อ่าถ้ามีคนสนใจอยากอยากติดติดแอร์ครับ
ครึ่งราคา
ได้ครับ
ออกมาออกมาผีที่เนาะ
ก็
อืมโอ้โห
โปรโมทโปรโมทร้านโปรโมทร้านโดยเฉพาะเลย
ไม่ค่อยเก่ง
เอาเอาถังมาใหม่ตัง
ถ้าถ้ามีคนแบบสนใจแอร์ครับอยู่
ก็ทัก
อยู่ไหนครับ
ถ้าสนใจเครื่องเสียงกับสุรนันท์ซาวนะฮะ
อยู่ ตลาดเอกเซ็นเตอร์บางบางปะอินครับ
บางปะอินนะครับ
อืม
ถ้ามีคนสนใจเนาะ
ครับติดต่อไปเลย
เบอร์ติดต่อได้เบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์แปดสี่สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดศูนย์หนึ่งครับ
ถ้าเรื่องสูตรส้มตำก็จุยนุ้ย
ครับเดี๋ยวก็จะมีภาพให้ดูนะครับ
ได้ครับ
มาครบเครื่องเลยมาครบเครื่องเลยวันนี้
นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นภาพภาพร้านเนาะให้ดู
ได้ได้
เดี๋ยวผมจะติดให้
ครับ inbox ไปเลยก็ได้ครับ
ครับ
หรือว่าโทรไปเบอร์นั่นแหละ
ครับแล้วก็มีเฟซบุ๊กก็ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook ด้วยเนาะ
อ้าวโอเค
ครับ Facebook ชื่ออะไรครับ
สมยศวิจิตรศักดิ์ครับ
ครับโอเคครับนี่ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ถังนั้นมีสองขวดพี่
ถ้าใครสนใจก็ถ้ามาจากบุรีรัมย์ดีเซลก็ ลดพิเศษ
ได้ครับ สักเมาหนึ่งก็
ถ้าถ้าสนใจเบียร์ก็มาได้นะฮะตอนนี้ครับ
แล้วก็ซิตุ้ย
ซื้อมาด้วยนะครับกำลังหมดแล้วครับกำลังจะหมดแล้ว
นี่ก็ นี่ครับ เสียตุ้ย
ตุ้ย
มี
สนใจติดต่อสามซื้อข้าวโพดนะครับ
มีกรอนไหมมีกรอนไหมมีกรอนไหม
กรอนบอก
กรอน คำคมอะไรเงี้ย
อะไรนะ บาคร่าอะไรนะแค่นั้นพูดนะ คือหนทางแห่งความหายนะบอกให้อะไรที่ไอ้ไอ้ไอ้มอฮีเขาพูดไอ้ฟันเราอะ
นี่คำคมต้องเสียฮอต
คำคม
เสียฮอตเสียฮอต
อ่ะโอเคครับก็
เดี๋ยวจะฝากคำคมอีกคำคมหนึ่งครับ
เอาคำคมอ่ะฮะ คำคมครับ มาฟังคำคมจากปากประธานครับ
อ่าเดี๋ยวคิดคิดก่อนครับแป๊บหนึ่ง
มอบให้ กับสมาชิก
สวยกว่าน้องก็ทะเลทองเพียบ
ไอ้คุณน้อง โอ้โห
อะไรนะตุ้ยที่พูดอะไรก่อนนะ
เอว เอว เรื่องอื่น
เออ
มีแค่เรื่องเดียวนี่แหละ
เออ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 จำได้แล้ว
อะไร
ไอ้ตุ้ยมันชอบไปทะเลทองไง
โน
ไอ้ตุ้ยมันเคยไปบอกว่าสาวทะเลทองอะไรสวยไม่จริงอย่าหยิ่งนะน้อง
เออ
สวยกว่าน้องทะเลทองเพียบ
เออ
พันยี่สิบใช้ได้
พันยี่สิบได้ครับ
พันยี่เอาพันเดียว
เนอะ
อืม
วันยี่สิบ
พันยี่สิบหมายถึงว่า ค่าเบียร์ค่าอะไรนะครับเราเราเราไปคิดคิดลึกเพราะ
อ๋อ อ๋อ
มันคิดมันมันคิด
ว่ามีออกมาก็ต้องไป
เขาจะได้ไปเอาตัวใหม่
มันคิดราคาแล้วพันห้าสิบแล้ว
เหมือนเหมือนผมมาโปรโมท
เออ
ไป
เหมือนผมมาโปรโมทร้านในทะเลทองไง
ไปได้ตลอดเลย
มันมันคิดราคาแล้วพันห้าสิบแล้ว
ไม่รู้ นี่นี่นี่ครับขาประจำเป็นไงครับ เอฟ ซี เอฟ ซี นะครับ เมื่อวานเห็นเห็นบอกว่าแบบ พูดทุกรายละเอียดอะของนี่นะ แหล่งเนี่ย <laughs> ไปบ่อย
แต่พล
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
นายพลก็ชอบไปแทงดำครับ
แทงดำ
สนุกแถวนั้น
แทงสนุก
อืม
โอ้แทงสนุกเสร็จปุ๊บแล้วก็แทงอะไรอีก
แข่งกันนุย
เนาะเขาน่าจะไปวัดกันแตกต่างนี่เนาะวัดบ้างเนาะสนุกเนาะ
<laughs> ยับ อ่ะครับ
ไปวัดอย่างนี้ไม่มีตังค์ไปสวายสังฆทานบ่
อ่ะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็
ตัดตัดต่อเดี๋ยวนี้เลยนะ
ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์ถ้าอยากมีคน take care นะครับกดหัวใจให้ผมรัวๆครับ
ดีแล้ว
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไอ้กดหัวใจนี่แหละนี่สองหมื่นอยู่นี่ ไอ้ติดตามทางเพจนี่แหละ
สองหมื่นอะไรอีกกู
เร็วๆรีบตัดจะ